จุกอกรอบที่สองหลังจากที่น้องนาริตะเผยความในใจที่มีต่อคุณพ่อและคุณแม่ งงชาวเน็ตแซะบอกว่าน้องเนี่ยโดนเสี้ยม อ่าก่อนสิไปหนามาหลังค่ะพี่น้องค่ะขอกราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำกราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับบอสบิ๊กแล้วก็บอสแพรวคุณแพรวพราวแสงทอง แล้วก็น้องนาริตะน้องโตเกียวด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ประมาณเมื่อวานเนี่ยค่ะเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ละอ่าคุณแพรวพราวแสงทองเนาะเพิ่นได้ปล่อยคลิปคลิปหนึ่งที่เป็นการพูดคุยกับน้องนาริตะ หลังจากที่คุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยเพิ่นบ่ได้อยู่นำกันกับน้องนาริตะ เพราะว่าตอนนี้คุณแพรวพราวแสงทองไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ ก็มีการวิดีโอคอลคุยกับลูกสาวตามภาษาแม่ลูกปกติ ด้วยความคิดลึคิดถึงนะคะ คิดถึงคุณลูก ก็วิดีโอคอลคุยกัน และได้ปล่อยคลิปคลิปนี้ไปค่ะพี่น้องคะประมาณเมื่อวานนี้ คนเนี้ยเข้าไปดูเข้าไปชมประมาณล้านกว่าคน คิดเบิ่งว่าคลิปนี้คนเข้าไปชมล้านกว่าคนสาวไอเองก็เห็นแล้วค่ะ แต่ว่ายังบ่มีเวลามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังมื้อนี้มีเวลาก็เลย จะมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังและประเด็นสำคัญค่ะสาวไอไปอ่านคอมเมนต์คือรู้สึกเสียใจกับคอมเมนต์บางคอมเมนต์ค่ะพี่น้องค่ะก็เลยสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังจักหน่อยนึงเนาะเอาล่ะค่ะพี่น้องค่ะน้องนาริตะนะคะ เพิ่นได้พูดคุยกับคุณแม่ในคลิปเนาะก็เป็นการถามไถ่ว่าวันนี้นะคะ น้องนาริตะไปโรงเรียนเป็นอย่างไรบ้าง สนุกไหม ก็พูดคุยตามภาษาแม่ลูกปกติ แล้วมันมีช่วงช่วงหนึ่งจังหวะหนึ่งค่ะพี่น้องคะน้องนาริตะได้พูดขึ้นว่า แม่ห้ามมีแฟน แม่กับพ่อห้ามมีแฟน พ่อรักแม่น้องนาริตะถามแล้วว่าคุณพ่อรักแม่ไหม คุณพ่อรักแม่ บอสแพลวก็ได้ตอบกับน้องนาริตะไปว่า จ้า แม่ก็รักพ่อ แม่รักหนู รักนาริตะ รักน้องโตเกียว รักเท่าฟ้าค่ะพี่น้อง แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้องคะคนเข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆเลยค่ะพี่น้องคะคอมเมนต์ก็มีแบบหลายรูปแบบเนาะพี่น้องเนาะแต่ละคนนะคะ ความคิดแตกต่างกันไป แต่ก่อนอื่นสาวไอขอเล่าก่อนหน้านี้อีกด้วยนะ ซึ่งก็จะมีคลิปคลิปหนึ่งคือจุกอกรอบแรกค่ะพี่น้องเกิดจากที่บอสบิ๊กนี่ละคุณพ่อของน้องนาริตะไปเซอร์ไพรส์น้องนาริตะ หลังจากที่น้องนาริตะเลิกเรียนเพิ่นว่าก็ไปรับลูกสาวนะคะ ไปเที่ยวไปหาซื้อของเล่นไปกินข้าวตามภาษาพ่อลูก หลักๆเนี่ยน้องนาริตะเนี่ยค่ะเพิ่นอยู่กับคุณแม่แพรวพราวบอสบิ๊กเนี่ยเมื่อไหร่ที่เพิ่นสะดวกนะคะเพิ่นว่างเพิ่นก็จะมารับลูกทั้งสองคนไปอยู่นำไปเที่ยว ไปทานข้าวกันตามภาษาพ่อลูก และช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงนี้บอสแพรวไม่อยู่อยู่ต่างประเทศ บอสบิ๊กว่างพอดีก็เลยไปรับน้องนาริตะในรอบแรก รับมาแล้วไปกินข้าวนำกันแล้วมีการไลฟ์สดพูดคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับ แล้วน้องนาริตะนะคะ ด้วยความใสซื่อเด็กก็เหมือนผ้าขาว ได้พูดคำนึงขึ้นมาบอกว่า พ่อรักใคร อืม พ่อรักใคร ถามไปสองรอบพ่อรักใคร บอสบิ๊กก็ฮะ น้องนาริตะก็บอกว่าพ่อรักใคร ถามอีกพ่อรักใคร พ่อก็เลยบอกว่ารักนาริตะ รักโตเกียว แล้วน้องนาริตะก็ถามไปอีกว่าไม่รักแม่บ้างเหรอ พี่น้องขาก็ถือว่าเป็นคำถามจุกอกคำถามหนึ่งที่บอสบิ๊กเองก็จุกไปไม่เป็นอยู่เหมือนกัน ทำหน้าเลิ่กลั่กอยู่เหมือนกันเนาะ และก็ได้ออกมาไลฟ์พูดนะคะ เรื่องราวนี้ว่าน้องนาริตะเนี่ยโตขึ้นมากเลย เป็นเด็กช่างพูด ช่างจดจำ มีความคิดเป็นของตัวเอง ครั้งหน้าเนี่ยเจอกับน้องนาริตะเนี่ยต้องเตรียมคำถามดีๆนะที่จะตอบลูก เตรียมคำถามที่จะมาบอกน้องนาริตะแบบไหนยังไง พ่อน้องเนี่ยช่างพูดช่างเจรจา และไม่นานต่อมาเนี่ยแหละค่ะ แม่แพรวพราวเนี่ยก็โดนคำถามน้องนาริตะเช่นเดียวกันนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนที่เห็นทั้งสองคลิปก็เกิดความจุกอกไปตามๆกัน หลายๆคนบอกว่าสงสารน้องนาริตะ เอ็นดูในความน่ารัก ในความไร้เดียงสา ในความเด็กของน้อง และก็เอ็นดูความฉลาดที่น้องอะฉลาดเกินวัย ฉลาดมาก เป็นคนที่แบบว่าจดจำอะนะพี่น้อง เห็นอีหยังก็เก็บมาคิด คิดแล้วก็เอามาพูดตามภาษาเด็ก แต่น้องน่ะพูดเก่งเกินวัย แบบว่าพูดเจื้อเจ้าอะ เจออะไรน้องก็พูด พูดกับคุณพ่อ พูดกับคุณแม่เนี่ย พูดเก่งมาก แล้วก็ความคิดน้องน่ะเก็บทุกอย่างนะคะ เห็นอีหยังนะน้องก็เก็บมาคิด แล้ววัยตอนนี้น้องก็เริ่มโตแล้วนะคะ พี่น้องขาเริ่มโตแล้ว แล้วก็เนี่ยน้องก็เล่นโซเชียลเป็นแล้ว เห็นโซเชียลเนาะพี่น้อง เราก็ไม่รู้หรอกว่าน้องเห็นโซเชียลแล้วน้องคิดยังไง เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่เขาเอาละค่ะพี่น้อง ก่อนหน้านี้เนาะพ่อกับแม่เขาเนี่ยนะคะ อยู่กันแบบคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูก เราทุกคนเห็นโมเมนต์เนาะว่าบอสบิ๊กบอสแพรวเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยเพิ่นรักกันมากเด้ มีอะไรก็เซอร์ไพรส์กันตลอด เป็นคู่รักที่น่าอิจฉา เป็นคู่รักที่หวานฉ่ำ แต่ณวันหนึ่งนะคะเพิ่นตัดสินใจเดินทางคนละเส้นทาง แต่ด้วยความว่าน้องนาริตะเนี่ยครั้งหนึ่งเคยอยู่ทั้งกับคุณพ่อและก็คุณแม่ เห็นทั้งคุณพ่อและคุณแม่รักกัน แต่ว่ามื้อหนึ่งพ่อกับแม่เอ๊ะเพิ่นคือบ่อยู่นำกัน เอ๊ะมื้อนี้เฮาอยู่กับแม่ แต่คือบ่มีพ่อ มื้อนี้เฮาอยู่กับพ่อคือบ่มีแม่ ซึ่งก่อนแต่กี้เฮาก็อยู่ทั้งกับพ่อและกับแม่ ก็เลยเกิดข้อสงสัย เพราะน้องก็ยังเด็ก และบางทีดูโซเชียลเห็นคุณพ่ออยู่กับผู้หญิงคนอื่น อาจจะด้วยบริบทการทำงาน แต่ด้วยความเป็นเด็ก เขาก็สงสัยทำไมพ่ออยู่กับผู้หญิงคนอื่น หรือคุณแพรวพราวอยู่กับผู้ชายคนอื่น หรือเฮ็ดคอนเทนต์ต่างๆสิคะพี่น้องคะ ด้วยบริบทของงานเด็กเขาก็คิดต่างๆนานาด้วยความคิดของเขาเองก็เลยเกิดคำถามนี้ขึ้นมา และก็เกิดข้อสงสัย และอยากจะ confirm ว่าคุณพ่อกับคุณแม่ยังรักกันดียังรักกันไหม ซึ่งเขาเป็นเด็กเคยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะวันหนึ่งไม่ได้อยู่ด้วยกันเขาก็เกิดความสงสัย อย่างที่บอกค่ะหลายๆคนเอ็นดูน้อง เอ็นดูความฉลาด ความน่ารัก อยากให้คุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองคนเนี่ยเขากลับมาคืนดีกัน เพื่อน้องนาริตะและก็น้องโตเกียว แต่มันก็มีบางคนค่ะพี่น้องคะไม่รู้ว่าเพราะอะไรความคิดเขาเขาถึงคิดแบบนี้เนาะบอกว่าน้องนาริตะเนี่ยค่ะโดนเสี้ยมมา ต้องมีคนสอน ต้องมีคนบอกแน่ๆเลย เด็กตัวแค่นี้จะคิดได้เหรอ ต้องโดนเสี้ยม แล้วก็ไปทัวร์ลงฝั่งคุณแม่ คุณแพรวพราว บอกว่าต้องเป็นคุณแม่แน่ๆเลยที่สอนน้องแบบนี้ พี่น้องขาเด็กนะคะ ไม่มีใครเสี้ยมเขาได้ อย่างที่สาวไอเว้าข้างต้นเมื่อกี้เนาะว่า เขาเคยเห็นพ่อกับแม่อยู่นำกัน ณมื้อหนึ่งเขาอยู่กับแม่บ่ได้อยู่นำพ่อ อยู่นำพ่อบ่ได้อยู่นำแม่ เขาเกิดข้อสงสัยได้ และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้วัยของเขาน่ะ เรายังไม่สามารถอธิบายอะไรให้เขาเข้าใจได้ แต่ณวันหนึ่งเมื่อเขาโตขึ้นนะคะพี่น้อง น้องนาริตะเนี่ยอาจจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กฉลาดและเข้าใจง่ายอยู่แล้ว นั่นแหละค่ะพี่น้องคะไปหลายๆคนไปคอมเมนต์น่ะ มันเป็นคอมเมนต์ลบๆ คอมเมนต์ลบ ถ้าวันหนึ่งน้องนาริตะอ่านหนังสือเก่ง แล้วเขามาเจอโลกโซเชียลแบบนี้มาอ่านเขาจะรู้สึกแบบไหนเนาะพี่น้องเข้าใจนะว่าโลกโซเชียลเนี่ยมันเป็นอะไรที่เปิด เราอยากจะเม้นอะไรเราก็เม้นได้ แต่ว่าอยากให้เคารพด้วยว่าอ่ะบางทีคลิปเนี้ยมันมันเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับความรู้สึกของเด็กเฮาบางคนนะคะมีลูกมีเต้าอยู่เฮามีลูกเนี่ยเฮาต้องเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะเฮาบ่อยากให้ลูกเฮาเสียใจเขาทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยก็หาวิธีที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นอยู่แล้ว เราเป็นแฟนคลับเราเป็น เอฟ ซี ก็อย่าไปคอมเมนต์ลบๆให้ความรู้สึกของเด็กเขาลบลงไปอีกเลย แล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่แอบเชียร์เนาะอยากให้สองคนเพิ่นกลับมาคืนดีกัน หลายๆคนก็บอกว่าเลิกกันก็ดีแล้ว คือเราจะบอกว่านะคะ ไม่ว่าคุณแพรวพราวแสงทองหรือว่าบอสบิ๊กจะเดินคนละเส้นทาง เราก็ต้องยอมรับแล้วก็เคารพสิ่งที่ทั้งสองคนเลือก แล้วก็ยินดีกับเขาขอให้เขามีความสุขมากๆกับสิ่งที่เขาเลือก แต่ถ้าณวันหนึ่งทั้งสองคนจะกลับมาคืนดีกันเป็นครอบครัวเดียวกัน เพื่อน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียว เราทุกคนนะคะยิ่งยินดีเลยแหละแฮปปี้มีความสุข อยากเห็นภาพนั้นแต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ขอร้องอย่านะคะไปคอมเมนต์ให้น้องนาริตะเขารู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกแบบว่า แบบอีหยังน่ะพ่อกับแม่เฮาเลิกกันแบบนี้แบบนี้เหรอเป็นแบบนี้เหรออย่าทำแบบนั้นเลยค่ะพี่น้องคะน้องนาริตะเขาก็ยังเด็กอยู่ เมื่อไหร่ที่เขาอ่านหนังสือได้ แต่เขาอาจจะยังวิเคราะห์แยกแยะไม่ได้ เพราะด้วยความยังเด็ก ต้องใช้เวลาพ่อแม่เขาจะค่อยๆบอกแล้วก็อธิบายกับเขาเองเมื่อเขาโตขึ้นเนาะพี่น้องเนาะขอร้องนะคะหลายๆคนที่ไปคอมเมนต์เขาก็ เบาๆนิดนึงเนาะคิดถึงถ้าสมมติว่าเรามีลูกที่บ้านก็คงไม่อยากให้ลูกเราต้องมาเจออะไรแบบนี้เหมือนกับน้องนาริตะอ่าสาวไอเป็นกำลังใจให้น้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวนะคะเพราะว่าน้องทั้งสองคนน่ารักมากเลยน้องเป็นเด็กฉลาดทั้งคู่เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้บอสแพลวบอสบิ๊กประสบผลสำเร็จนะคะมีความสุขกับสิ่งที่ทำแล้วก็ประสบผลสำเร็จกับทุกๆสิ่งสำหรับมื้อนี้นะคะสาวไอก็อย่างที่บอกค่ะฝากด้วยนะคะคอมเมนต์ก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรให้คิดถึงเด็กให้มากๆสักนิดนึงพื้นที่ในการคอมเมนต์นะคะเราคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์จะดีกว่าเนาะอยากให้แฮปปี้กันทุกฝ่ายค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะสาวไอก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ